สวัสดีครับ วันนี้ก็มาเลาะตามปกตินะครับ มาเลาะแถวๆนี้เลยนะครับ วันนี้ก็คือถนนงามวงศ์วานจะไปลาดพร้าวนะครับ เริ่มสตาร์ทกันที่ถนนงามวงศ์วานช่วงสี่แยกพงเพชร วิ่งตรงลงมาตามถนนงามวงศ์วานตรงมาเรื่อยๆนะครับ แล้วก็จะ เลี้ยว ตรงถนนวิภาวดีรังสิต ถ้าหากว่าช่วงนี้ถ้าหากว่าถ้าไม่เลี้ยวก็ข้ามสะพานตรงนี้ไปก็ไปลงเกษตร แต่ว่าในช่วงนี้เนี่ย จะเลี้ยวซ้ายเพื่อที่จะมาถนน วิภาวดีรังสิตแล้วก็จะกลับรถตรงทางกลับรถหรือว่า สะพานเกือกม้า ในช่วงนี้ ที่ผ่านมานะครับ ระหว่าง เลี้ยวเข้ามาตรงวิภาวดีรังสิตเนี่ยก็จะเป็นสถานีรถไฟฟ้าสายสีแดง สถานีบางเขนกับสถานีทุ่งสองห้อง ซึ่งแอดเองเนี่ย ก็ได้มาทำคลิป ประมาณ 2-3 สัปดาห์ที่ผ่านมา เข้าใจว่าน่าจะติดภาพนี้หรือว่ามุมนี้ไปด้วย แล้วก็ในการเดินทางนะ ทุกๆ ครั้งก็อย่าลืมนะครับ ดูป้ายดูอะไรให้เรียบร้อย ซึ่งตรงนี้เนี่ยถึงตรงนี้ก็ขึ้นป้ายตามป้ายแล้วก็ กลับรถไปเลยนะข้างบนก็คือสะพานลอยที่เคยเกริ่นไว้นะครับ เป็นสถานีของ ทุ่งสองห้อง พอมาถึงที่กลับรถก็เนี่ยฮะตรงนี้ก็เคย มาทำคลิปหรือว่ามุมนี้ใครจำได้ก็คงจะ นึกออกนะครับว่าตรงนี้แหละที่แอดเองเนี่ย เคยมาทำคลิปเกี่ยวกับ สถานีรถไฟฟ้าสายสีแดงนะครับ สถานีทุ่งสองห้อง ก็ลงมาจากเกือกมาก็ตรงมาเรื่อยๆนะครับ บนถนนวิภาวดีรังสิตเพื่อที่จะมุ่งหน้า ไป ลาดพร้าวตามจุดมุ่งหมาย จะเรียกกันตามตรงนะครับว่าในช่วงนี้เนี่ยที่ กำลังมุ่งหน้าเนี่ย ส่วนใหญ่เขาก็จะใช้คำว่าวิภาวดีขาเข้า มาจากต่างจังหวัดสายเหนือสายอีสานก็วิ่งเข้ามาในเส้นนี้ ในส่วนของ ไปไกลถึงไหนถนนวิภาวดีรังสิตก็คือโน่นเลย ช่วงนี้ก็จะถึงแยก ถนนวิภาวดีรังสิตตัดกันกับถนนงามวงศ์วาน มาตั้งนานก็เพิ่งจะถึง แยกตรงวิภาวดีรังสิตตัดกับ งามวงศ์วาน ซึ่งตรงนี้ก็ ในด้านซ้ายมือเมื่อสักครู่ก็คือโรงพยาบาลวิภาวดี แต่ก็ตอนนี้ก็ไปต่อนะครับ บนถนนวิภาวดีรังสิตไปเรื่อยๆ เพื่อที่จะ ไปห้าแยกลาดพร้าว ช่วงนี้รถไม่ติดวิ่งค่อนข้างสะดวก รถก็ไหลกันไปเรื่อยๆ ตรงนี้น่าจะเป็นสถานีวัดเสมียนนารี ซึ่งก็จะเป็นสถานีสายสีแดงนะครับ ข้างบนเห็นมีสะพานลอยข้ามมาเนี่ยทั้งสองสะพานลอยเนี่ยน่าจะเป็น ทางข้ามเพื่อความสะดวกสบาย ในการเดินทางของประชาชนนะ สำหรับถนนวิภาวดีรังสิตแอดมีตำนานอยู่นะ ก็คือในช่วงเข้ามากรุงเทพใหม่ๆเนี่ยพอถึงถนนวิภาวดีรังสิตนี่ก็ โอ้ตื่นเต้น แบบ นึกไม่ออกนะครับว่าใน ความรู้สึกตรงนั้นเป็นยังไง พอมาถึงตรงนี้ก็จะตื่นเต้นทุกครั้งนะครับ เพราะว่ามันจะเข้าไปหมอชิดก็คือคนบ้านนอกอะเนาะเข้ามากรุงเทพใหม่ๆก็อย่างนี้แหละ ก็อาจจะเป็นเหมือนกันหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคนอื่น แต่ว่าในส่วนตัวเนี่ย จะรู้สึกว่าตื่นเต้นนะขนลุก ได้มาเข้ากรุงเทพเต็มๆกันแล้วประมาณนั้น ก็ อยากจะเล่าความรู้สึกนิดนึงนะครับ ให้ฟังกัน พอมาอยู่นานๆน่ะถึงจะเฉยๆเพราะว่าเข้ามาใหม่ๆก็จะรู้สึกตื่นเต้นแบบ กลัวโน่นกลัวนี่เหมือนกันบ้านนอกอะเนาะ ครับพอมาถึงตรงนี้เนี่ย ดูดีๆนะครับ มันมีถนนเลี้ยวถนน ให้ไปโน่นไปนี่เนี่ยค่อนข้างจะเยอะดูป้ายอยู่ดีดูดีๆ เดี๋ยวจะเลย ทางเลี้ยวนะครับ ตรงนี้แอดเองจะเลี้ยวทางซ้ายมือนะครับ เพื่อที่จะเข้าไป บนถนนลาดพร้าว แต่ถ้าหากว่าตรงไปก็เป็นดินแดงเลี้ยว ไปทางขวามือเนี่ยก็จะเป็นหมอชิด จตุจักรสะพานควายแล้วก็จนถึงโน่นเลย อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะครับ โอเคครับ ตรงนี้ ก็อย่างที่เกริ่นนะถึงที่หมายนะฮะฝั่งซ้ายมือเนี่ยก็คือเซ็นทรัลลาดพร้าว ก็ต้องขออนุญาตอ่านป้ายนิดนึงนะครับ เดี๋ยวจะกลายว่า เข้าผิดเลนนะครับ ตามป้ายบอกให้ตรงนะครับ ถ้าหากว่าเลี้ยวซ้ายขึ้นทางด่วนเลยนะ ฉะนั้นเนี่ยถึงได้บอกว่าคอยดูป้ายให้ดีๆ ก็หลังจากเข้ามาในเส้นนี้เป็นเส้นที่ถูกต้องถูกทางก็ดูป้ายอีกครั้งหนึ่งมีตั้ง4ป้าย ที่ป้ายที่จะไปนี่เขาบอกให้เลี้ยวทางซ้ายมือแล้วก็เลี้ยวทางซ้ายมือ เนี่ยเข้าตามแท็กซี่กันมาเลยนะครับ เพราะว่าถ้าไปทางขวามือก็ตามที่ป้ายนั่นแหละ มีที่กลับรถบางไปดินแดงสะพานควายบ้างอะไรตามนั้น ตรงนี้เขาเรียกห้าแยกลาดพร้าว ซึ่งจะมีทางเลี้ยวทางแยกทางโค้งทางอะไรเนี่ย ก็หลายๆ ครั้งบางทีก็หลงทางเหมือนกันนะครับ ตรงนี้ก็เหมือนกันเนี่ยตรงนี้ถ้าหากว่าเลี้ยวตรงตามแท็กซี่ไปนี่บางทีก็ได้ใบสั่งจากตำรวจเคยได้ด้วยนะครับ ฉะนั้นก็มาเลนตรงนี้ดีกว่า ซึ่งจะเป็นทางรถธรรมดา ตรงนั้นเป็นรถโดยสารประจำทางนะ แท็กซี่ก็ยังเข้าไม่ได้นะ เพราะว่าแท็กซี่ถือว่าไม่ใช่รถโดยสารประจำทาง ลักไก่เข้ามาบางทีก็ได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับ ใบสั่งครับ ในส่วนของก่อนจะขึ้นสะพานตรงนี้นะครับ ก็จะเห็นป้ายว่าลาดพร้าวบางกะปิ คือมองดูป้ายว่าลาดพร้าวบางกะปิก็ขึ้นมาตรงนี้ได้เลยนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม ขาดตกบกพร่องยังไงก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้โชคดีมีความสุขครับ ขอบคุณครับ